เขาบอกว่าเริ่มใช้ก็คือแปดกันยาหกเจ็ดเนาะแปดกันยาหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับ แต่มันยังมีแค่บทคัดย่อนะ ตัวเต็มมันยังไม่ออกมานะครับ ก็คือเขาน่าจะยัง อยู่ในกระบวนการของการเผยแพร่อยู่นะครับ เขาน่าจะร่างแล้วก็ approve แล้วแหละนะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานของเต้ารับเต้าเสียบต่อยานยนต์นะครับ อะไรพวกนี้ นะครับสำหรับการชาร์จแบบ ดี ซี นะอันนี้เป็นของ ดี ซี นะครับ อาจจะไปหาโค้ดอื่นด้วยก็ได้นะอันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับ ว่าเป็นของเต้ารับเต้าเสียบของแบตเตอรี่ก็มีนะครับโอเคเนาะ และอันนี้ก็คือเป็นของ ดี ซี อย่างเดียวนะครับ ของ เอ ซี ผมว่าเขาก็อัปเดตเหมือนกันนะ น่าจะเป็นโค้ดตัวอื่นนะครับ อ่าส่วนใหญ่เขาก็อ้างมาจากนี้ครับหกหนึ่งแปดห้าหนึ่งเหมือนกัน ก็คืออันเดิมแหละ แต่ผมว่ารอบนี้เขาน่าจะแปลเป็นไทยแล้ว เดาเอานะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวข้างในนะ แต่ว่าของเดิมนะครับ ปีห้าเก้าหกศูนย์ก็คือ หน้าปกเป็นไทยแต่ข้างในเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่คิดว่าเล่มนี้น่าจะเป็นไทยละ น่าจะเป็นไทยนะครับ ซึ่งข้อดีของมอกก็คือเวลาเราอ้างไปใช้งาน เราไม่โดน license นะ หรือเราเราไปซื้อมาก็ได้ครับ ซื้อของมอกมาแค่หลักสิบนะ ไม่ถึงร้อยบาทประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท นะครับ ถ้าถ้าต้องการเอาไปใช้ในเชิงของธุรกิจนะเชิงธุรกิจนะครับ อ่ะประมาณนี้โอเคครับ มีคำถามมีข้อสงสัยไหมครับ เชิญเลยฮะ